สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเรา Arokaya Variety
สวัสดีครับคุณผู้ฟังผมนนทัศน์ใจจิตนะครับร่วมกับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติรับหน้าที่ดำเนินรายการ Arokaya Variety นะครับวาไรตี้ดีๆที่ไม่ได้มีแค่ความบันเทิงนะครับแต่จะพาให้คุณผู้ฟังห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่อยู่รอบตัวเราด้วยการรู้เท่าทันและป้องกันไว้ก่อนนะครับโดยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุลแพทย์ประจำเกรียงศักดิ์คลินิกเป็นที่ปรึกษาประจำรายการนะครับจากการที่ช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังผู้คนมากมายกำลังตระหนักถึงปัญหาของสุขภาพนะครับทำให้หลายๆคนหันมาดูแลตัวเองกันมากขึ้นหันมากินของที่มีประโยชน์หันมาออกกำลังกายพูดง่ายๆว่าหันมาดูแลตัวเองมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่ก็ยังมีอีกหลายคนนะครับที่ยังไม่ได้ตระหนักถึงปัญหาสุขภาพในตอนนี้โดยเฉพาะวัยรุ่นสมัยใหม่นะครับดังนั้นวันนี้ผมมีข้อมูลที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังกันนะครับในหัวข้อเปลี่ยนกันเถอะก่อนจะป่วยจะเป็นอย่างไรเราจะมาติดตามพร้อมกันช่วงหน้าครับ
Yeah. Yeah. Yeah, yeah. Oh, yeah. ปล่อยให้ใจ เข้าข้างตัวเองทุกที ว่าจะมีเธออยู่กับฉัน Oh, แม้วันนี้ จะยังไม่มีวันนั้น ก็จะฝันจะเฝ้ารอ เพราะคำว่ารัก จะมีให้เธอเท่านั้น ในใจฉันไม่มีที่ว่างให้ใคร อยากให้วันพรุ่งนี้เธอรับรู้และเข้าใจ ที่ว่ามีใคร ที่พร่ำพา คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการถึง แม้ไม่รู้ ว่าเธอจะอยู่ไหน ขอฝากใจ ไปถึงหน่อยโอ้ ใจดวงนี้ อาจยังมีค่าน้อย แต่จะขอ เพียงรักเธอ
No matter where you at, you know I'm still thinking about you. ไม่รู้ว่าเธอจะได้ยินไหมแต่ฉันก็อยากให้เธอรู้เพราะในค่ำคืนที่ดาวมันเต็มฟ้ามันทำให้ฉันนั้นเห็นหน้าเธออยู่เต็มไปหมด That is why you are my boo.
คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการถึงหน้าเธอ มันมาไม่ไกล มองไม่เห็นเป็นดาว จันทร์ที่ดูสดใสนั้นเป็นดังใจเธอหรือเปล่า หากมันเป็นจริง จะเก็บเอาใจ คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการถึงหน้าเธอ มันมาไม่ไกล มองไม่เห็นเป็นดาว จันทร์ที่ดูสดใสนั้นเป็นดังใจเธอหรือเปล่า หากมันเป็นจริง จะเก็บเอาใจ คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการถึงหน้าเธอ Oh baby มาไม่ไกล มองไม่เห็นเป็นดาว จันทร์ที่ดูสดใสนั้นเป็นดังใจเธอหรือเปล่า ดังใจเธอหรือเปล่า Tell me baby จะเก็บเอาใจ มาใส่ใจ Oh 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 yeah.
มาใส่ใจ
หกสิบเอ็ดจุดหก ล้านไม่ใช่ตัวเลขที่แสดงถึงทรัพย์สินแต่อย่างใดนะครับแต่คือจำนวนครั้งที่ผู้ป่วยเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลและสถานพยาบาลเอกชนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับทั้งๆที่จำนวนประชากรในประเทศไทยที่ประกาศจากสำนักทะเบียนกลางในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีจำนวน หกสิบหกจุดหนึ่งเก้า ล้านคนนะครับอัตราการเจ็บป่วยที่ดูสูงมากแบบนี้นะครับคุณผู้ฟังแสดงถึงสุขภาพของคนไทยที่เราต้องหันกลับมาสร้างมายาคติที่ว่าป้องกันก่อนรักษาเพราะการป้องกันนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีแล้วนั้นนอกจากจะช่วยลดค่ารักษาพยาบาลแล้วนะครับยังช่วยลดการแย่งเตียงคนไข้และพื้นที่หอผู้ป่วยในโรงพยาบาลที่ดูจะไม่เพียงพอด้วยนะครับเรามาเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมพร้อมกันดีกว่านะครับในช่วงรู้ไว้ใช่ว่าครับ
รู้ไว้ใช่ว่า
เราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการกินก่อนที่เราจะป่วยเคยหยุดคิดไหมว่ากาแฟแก้วนั้นที่คุณกำลังดื่มอยู่นั้นมีน้ำตาลอยู่เท่าไหร่และทั้งหมดกี่แคลอรี่นะครับอาจารย์สง่าดามาพงศ์ผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสนะครับแล้วก็นักวิชาการโภชนาการที่ปรึกษากรมอนามัยเอ่ยทักเป็นประโยคแรกๆกับคุณผู้ฟังเลยนะครับที่เชิญชวนให้คุณผู้ฟังเนี่ยเปลี่ยนพฤติกรรมการกินนะครับนักวิชาการได้ให้ข้อมูลที่สำคัญไว้อีกนะครับว่าคนไทยเสียชีวิตด้วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังชั่วโมงละ สามสิบเจ็ด คนนะครับและสาเหตุของการเสี่ยงชีวิตที่ไม่น้อยกว่า สามสิบหก ล้านคนทั่วโลกในแต่ละปีก็เกิดจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนั่นเองนะครับโครงการต่างๆที่กระทรวงสาธารณสุขแล้วก็สสสรวมไปถึงภาคีเครือข่ายอื่นๆนะครับก็รณรงค์เรื่องสุขภาพอาหารการกินนะครับเพื่อลดอัตราการเสียชีวิตจากโรคดังกล่าวที่มีส่วนเกี่ยวพันกับพฤติกรรมการกินและก็การใช้ชีวิตนั่นเองนะครับสิ่งที่จะลดอัตราการป่วยและก็เข้าโรงพยาบาลได้คือการสำรวจพฤติกรรมการกินของตนเองนะครับว่าเรากินหวานกินมันกินเค็มขนาดไหนนะครับซึ่งอาจารย์สง่าแนะนำหลักในการสำรวจการกินในแต่ละวันก็คือ หกต่อหกต่อหนึ่ง นะครับคือกินน้ำตาลไม่ควรเกินวันละหกช้อนชาน้ำมันไม่เกินหกช้อนชาแล้วก็เกลือไม่เกินหนึ่งช้อนชานะครับซึ่งจะทำให้เราห่างไกลจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือว่า เอ็น ซี ดี เอส นั่นเองนะครับดังนั้นเราควรจะรับรู้ข้อมูลของอาหารด้วยนะครับเช่นกาแฟให้พลังงานเท่ากับข้าว หกถึงเจ็ด ทัพพีเลยทีเดียวนะครับซึ่งกาแฟหวานปกติใส่นมด้วยเนี่ยนะครับให้พลังงานเท่ากับข้าว หกถึงเจ็ด ทัพพีเลยทีเดียวไข่เจียวให้พลังงาน สอง ร้อยสี่สิบ แคลอรี่นะครับหรือว่าอาหารทอดมีไขมันเลวเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เราควรจะรู้นะครับรวมไปถึงการกินเค็มเยอะๆเนี่ยจะทำให้เกิดโรคความดันโลหิตแล้วก็โรคไตได้ด้วยนะครับหวานมันเค็มตัวการสู่โรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับความหวานเนี่ยคือน้ำตาลครับที่เป็นส่วนประกอบในอาหารในขนมในเครื่องดื่มหรือว่าอื่นๆนะครับซึ่งผู้ใหญ่กินน้ำตาลได้ไม่เกินวันละหกช้อนชาเท่านั้นเองนะครับหรือว่ายี่สิบสี่กรัมส่วนเด็กไม่ควรเกินวันละสี่ช้อนชาต่อวันหรือว่าสิบหกกรัมนะครับเมื่อกินเกินกว่านี้เนี่ยนะครับร่างกายจะเกิดการสะสมพลังงานนะครับแล้วก็เปลี่ยนพลังงานส่วนเกินมาเป็นไขมันสะสมทำให้เสี่ยงเป็นโรคอ้วนแล้วก็โรคเบาหวานได้นะครับถ้าเกิดว่ากินมันเกินมันคือไขมันที่ใช้ในการประกอบอาหารนะครับซึ่งอยู่ในอาหารขนมขบเคี้ยวอาหารทอดอาหารแปรรูปนะครับของหวานซึ่งโดยแต่ละวันเนี่ยเราควรบริโภคไขมันไม่ควรเกินหกสิบห้ากรัมต่อวันนะครับหรือใช้น้ำมันประกอบอาหารไม่ควรเกินหกช้อนชาต่อวันถ้าบริโภคไขมันสูงเกินไปจะก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อโรคอ้วนแล้วก็โรคความดันโลหิตสูงได้นะครับถ้าเกิดว่ากินเค็มนะครับเค็มคือโซเดียมครับที่อยู่ในเกลือในน้ำปลาในซีอิ๊วในผงชูรสนะครับในอาหารแปรรูปอาหารหมักดองเป็นต้นนะครับนับเป็นภัยที่อันตรายต่อสุขภาพเลยทีเดียวนะครับซึ่งถ้าเราบริโภคโซเดียมไม่เกินวันละหนึ่งช้อนชาต่อวันหรือว่า สองพัน มิลลิกรัมก็ยังโอเคอยู่นะครับแต่ถ้าหากบริโภคเค็มมากเกินไปทำให้เสี่ยงต่อภาวะความดันโลหิตสูงแล้วก็อาจจะทำให้เป็นโรคไตได้นะครับช่วงหน้าเรามาต่อกันดีกว่านะครับว่าแล้วทำอย่างไรล่ะเราถึงจะไม่ป่วยอดใจรอกันสักนิดหนึ่งนะครับช่วงนี้ผมมีบทเพลงมาฝากคุณฟังในช่วงบทเพลงจากใจครับ
บทเพลงจากใจ
อย่าไปแค่ถึงเรื่องราวในครั้งก่อน อย่ามัวนอนเศร้าโศกสันเมื่อช้ำใจ ก็ลองคิดใครครวญมันคุ้มกันหรือเปล่าตัดอกตัดใจบ้างเถิดนาคนดี แต่เธอบางคนยังยึดมั่นภายในใจ ซ่อนเก็บความเจ็บไว้มีใครบ้างไหมเข้าใจเธอ มียังมีคนอื่นเข้าใจเธอยังมีอย่าสับสนอย่ากังวลร้องไห้ไปทำไม ทิ้งไว้ในอดีต อยู่แห่งไหนหรือเป็นใครเคยช้ำโศก ใช่เพียงตัวเราที่อับเฉายับเยิน ชีวิตของคนเราพบผ่านหลายหลากสุขสมหวังมีปวดร้าวปนเป วันเวลาที่แสนเศร้าคงจากไป ไม่นานความสดใสที่เธอหวังคงคืน โอ้พรอันใดศักดิ์สิทธิ์เพียงไหนจงบันดาลสู่แดนดินแดนตัวเธอผู้ช้ำตรงในดวงใจ ให้หายความจาบัน ต่อแต่นี้หัวใจเธอมีเพียงความสบายใจเธอเปี่ยมล้นด้วยพลังเธอสร้างขึ้นมาใหม่ ด้วยใจ และเธอก็เข้าใจสิ่งที่แล้วพลาดพลั้งไปเธอเข้าใจ อย่าอย่าหยุดยั้งก้าวไปยังสิ่งที่หมายที่เธอใฝ่และฝันให้สมหวังดังใจปอง โอ้เธอ วันเวลาที่แสนเศร้าคงจางไป ไม่นานความสดใสที่เธอหวังคงคืนมา โอ้พรอันใดศักดิ์สิทธิ์เพียงไหนจงบันดาลสู่แดนดินแด่ตัวเธอผู้ช้ำตรงในดวงใจ ให้หายความจาบัน ต่อแต่นี้หัวใจเธอมีเพียงความสบายใจเธอเปี่ยมล้นด้วยพลังเธอสร้างขึ้นมาใหม่ ด้วยใจ และเธอก็เข้าใจสิ่งที่แล้วพลาดพลั้งไปเธอเข้าใจ อย่าอย่าหยุดยั้งก้าวไปยังสิ่งที่หมายที่เธอไปและฝันให้สมหวังดังใจปอง อย่าอย่าหยุดยั้งก้าวไปยังสิ่งที่หมายที่เธอไปและฝันให้สมหวังดังใจปอง อย่าอย่าหยุดยั้งก้ วไปยังสิ่งที่หมายที่เธอใฝ่และฝันให้สมหวังดังใจปองโอ้เธอ
มียังมีคนอื่นเข้าใจเธอยังมีอย่าสับสนอย่ากังวลร้องไห้ไปทำไมทิ้งไว้ในอดีตเปิดเพลงนี้เพื่อส่งมอบกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านเลยนะครับและเพื่อส่งกำลังใจและก็ความปรารถนาดีให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านผมและทีมงานเสียงสันติและองค์พระเยซูคริสต์เจ้าก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านอยู่ตรงนี้นะครับและขอให้บทเพลงอย่าหยุดยั้งบทเพลงของ The Olan Project เพลงนี้ส่งกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะครับกลับมาที่ข้อมูลที่ค้างไว้ในช่วงที่แล้วนะครับว่าแล้วเราจะทำอย่างไรล่ะเราถึงจะไม่ป่วยนะครับทำอย่างไรถึงจะไม่ป่วยอาจารย์สง่าแนะนำนะครับว่าหากเรากินผักผลไม้อย่างน้อยวันละสี่ร้อยกรัมจะทำให้ห่างไกลจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรังได้ซึ่งทางองค์การอนามัยโลกนะครับก็ออกมายืนยันด้วยนะครับว่านอกจากจะได้รับใยอาหารและสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีจากผักและก็ผลไม้แล้วยังเป็นการป้องกันความเสี่ยงต่อการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือว่า เอ็น ซี ดี เอส ด้วยนะครับทั้งนี้ครับก็ขึ้นอยู่กับว่าแล้วเราจะกินผักอย่างไรให้ได้วันละสี่ร้อยกรัมนะครับแน่นอนว่าการกินผักผลไม้วันละสามมื้อให้ได้สี่ร้อยกรัมนั้นก็อาจจะดูยากเกินไปนะครับยิ่งสำหรับมือใหม่ที่หัดกินผักด้วยแล้วเนี่ยแล้วก็นับว่ายากมากนะครับในการฝืนตัวเองให้กินผักในแต่ละคำซึ่งทางโครงการกินผักผลไม้ดีสี่ร้อยกรัมนะครับก็ได้แนะนำวิธีการเริ่มต้นกินผักผลไม้ให้อร่อยแล้วก็มีความสุขไว้ดังนี้นะครับข้อหนึ่งเขาบอกว่าพกผลไม้วันละ หนึ่งถึงสอง ผลเช่นกล้วยส้มแอปเปิ้ลชมพู่ฝรั่งแทนคุกกี้หรือว่าขนมกรุบกรอบนะครับหากทำอย่างสม่ำเสมอก็จะได้รับปริมาณอาหารในกลุ่มนี้ครั้งละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะครับซึ่งเป็นสัดส่วนที่เหมาะสมผักสามส่วนผลไม้สองส่วนนั่นเองนะครับข้อสองมีผลไม้หรือว่ากล่องผักสลัดติดตู้เย็นติดบ้านติดที่ทำงานไว้นะครับจะช่วยให้เรากินผักผลไม้ได้มากขึ้นนะครับข้อสามลองทำกับข้าวกินเองสัปดาห์ละหนึ่งวันเลือกผักที่ชอบนะครับหรือว่าทดลองผักใหม่ๆล้างเองปรุงเองนะครับนอกจากจะได้ความมั่นใจว่าอาหารปลอดภัยแล้วยังเกิดความภาคภูมิใจในฝีมือของตัวเองด้วยนะครับข้อสี่เตรียมอาหารกลางวันไปกินที่ทำงานนะครับลองทำอาหารง่ายๆที่เตรียมได้ตั้งแต่ตอนกลางคืนเช่นแซนด์วิชสลัดข้าวผัดหรือว่าข้าวคลุกน้ำพริกง่ายๆก็ได้นะครับข้อห้าเตรียมผักสดมาเป็นผักเคียงอาหารจานหลักนะครับหรือว่าลวกผักพกมาเติมในก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับวิธีนี้สามารถเพิ่มปริมาณผักในแต่ละมื้ออาหารได้ตามที่คุณผู้ฟังต้องการเลยนะครับและข้อหกข้อสุดท้าย การทำน้ำผักผลไม้ปั่นนะครับโดยผสมน้ำผลไม้เล็กน้อยเพื่อช่วยลดกลิ่นผักนะครับแล้วก็ช่วยเพิ่มรสชาติให้อร่อยมากขึ้นแต่ปั่นแล้วต้องดื่มทันทีนะครับเพื่อไม่ให้สูญเสียคุณค่าของเอนไซม์ไปนะครับการกินผักไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับยิ่งถ้าเราทำอะไรซ้ำๆ ยี่สิบเอ็ด วันหรือว่าทฤษฎี ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ยก็จะนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงให้เกิดเป็นนิสัยนะครับลองเปลี่ยนพฤติกรรมการกินของตัวคุณผู้ฟังเองดูนะครับเพราะว่าสุขภาพดีไม่มีทางลัดนะครับไม่มีใครทำแทนได้มีแค่ตัวเราเองเท่านั้นนะครับที่กำหนดสุขภาพของตัวเองได้และโรงพยาบาลก็จะไม่ถูกอัดแน่นไปด้วยผู้ป่วยอย่างเช่นทุกวันนี้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์สง่าดามาพงศ์ที่ปรึกษากรมอนามัยและข้อมูลบางส่วนจากมูลนิธิหมอชาวบ้านมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ
ก็ยังเป็นคำถามอยู่ กี่ครั้งยังไม่เข้าใจ คำว่ารักนิรันดร์อยากรู้มันเป็นเช่นไร กี่ทีที่เคยทุ่มเท ก็เจ็บก็ช้ำมันอยู่รำไป ฉากสุดท้ายน้ำตาก็ไหลเหมือนเดิมทุกครั้ง oh. ยิ่งไขว่คว้าเพียงใดยิ่งรักยิ่งไม่เข้าใจ
อะไรที่เธออยากรู้ ฉันนั้นก็ยังสงสัย เสียงของหัวใจยังถามไทยทุกคืนวัน อะไรมันคือความหมาย อะไรคือรักนิรันดร์ถ้าไม่ได้เป็นเพียงถ้อยคำเพ้อรำพันอยากขอได้พบมันสักที
เธอหากรักแล้วต้องจาก จะรักได้กี่ครั้งกัน ใจดวงนี้จะทนเจ็บซ้ำได้นานเท่าไหร่ ยิ่งลองหันไปรอบกาย ก็เจอแต่ผู้คนที่เลิกรา อยู่ในกันคนเราที่รักกันไปชั่วฟ้า ยิ่งนับวันยิ่งเป็นคำถามที่ยิ่งค้างคา
อะไรที่เธออยากรู้
อยากรู้
ฉันนั้นก็ยังสงสัย
สงสั
เสียงของหัวใจ
ย ยังถามใจ
ใจ ทุกคืนวัน อะไรมันคือความหมาย อะไรคือรักนิรันดร์ เธอไม่ได้เป็นเพียงถ้อยคำเพ้อ รำพัน อยากขอได้พบมันสักที
อนาคตไม่มีใครรู้และยังไม่ถึง ก็จะไม่หมดหวังจะลองอีกครั้งจะค้นต่อไป
อะไรที่เราอยาก
อยากรู้ ความรักที่ยังสงสัย เสียงของหัวใจยังถามไทย ทุกคืนวัน
เราคงจะเจอความหมาย
เราคงจะเจอความหมาย เพียงยังศรัทธายังฝันใฝ่ เหมือนเหมือนกัน สักวันคงได้เจอสักที กี่วันกี่เดือนกี่ปีแม้ นานกว่านี้ เรายังต้องค้นหามันจะจริงไม่จริงจะร้ายหรือดี เราจะค้นมันไปพร้อมกัน
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังครับทางรายการมีหนังสือเล่มเล็กๆนะครับที่ทำให้เรารู้ถึงความหมายของคำว่ารักและคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญารวมถึงบทเรียนทางไปรษณีย์เรื่องอื่นๆอีกมากมายนะครับที่ทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกอัศจรรย์ใจกับข้อคิดคำสอนและก็แนวทางในการดำเนินชีวิตที่ไม่เคยพบมาก่อนนะครับซึ่งนั่นอาจจะทำให้คุณฟังพบกับคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตก็ได้นะครับสำหรับผู้ที่เรียนจบบทเรียนแล้วเราก็ยังมีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยนะครับทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเพียงแค่คุณฟังติดต่อเรามาได้นะครับที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 นะครับหรือที่อีเมล วี โอ พี แอท วอยซ์ออฟพีซ ดอท โอ อาร์ จี และทางโทรศัพท์นะครับที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ นะครับและท่านสามารถเรียนบทเรียนทางไปรษณีย์พระคัมภีร์ออนไลน์ได้แล้วนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วอยซ์ออฟพีซ ดอท โอ อาร์ จี และสามารถแอดไลน์เพื่อรับข่าวสารจากเสียงสันติได้นะครับที่ ไลน์ Official Account ที่ แอท Voice of Peace ก็อย่าลืมแอดมาเป็นเพื่อนกับเรานะครับสำหรับวันนี้ทิ้งท้ายด้วยข้อความจากพระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับที่ว่า เราสั่งเจ้าไว้แล้วมิใช่หรือว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดอย่าตกใจหรือคร้ามกลัวเลยเพราะว่าเจ้าไปในถิ่นฐานใดพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าทรงสถิตกับเจ้าพระเจ้าทรงสัญญาว่าจะอยู่กับเราในทุกที่ทุกเวลาแล้วก็ทุกสถานการณ์นะครับคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นเชื่อมั่นแล้วก็วางใจในพระองค์นะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านสวัสดีครับ
มองจงมองที่กว้างไกลออกไปสีทองของทุ่งนาสุขใสพร้อมแล้วเพื่อพวกเราทำงาน อำนาจทั้งสิ้นที่ในสวรรค์อำนาจทั้งสิ้นในโลกนั้นมีอยู่กับองค์พระเยซู เสียงของพระองค์ดังขึ้นแล้ว พร้อมออกทัพประจันบาน เสียงของพระองค์เรียกชื่อให้เข้าประจำการ นี่เป็นเวลาที่เราจะลุกขึ้นยืนออกเดินตามบัญชาแม่ทัพของเรา พระเยซูทรงเป็นแม่ทัพผู้เกรียงไกร จะทรงนำเราไป เพราะนี่คือเวลาของพระองค์ มองจงมองที่กว้างไกลออกไปสีทองของทุ่งนาสุขใสพร้อมแล้วเพื่อพวกเราทำการ อำนาจทั้งสิ้นที่ในสวรรค์อำนาจทั้งสิ้นในโลกนั้นมีอยู่กับองค์พระเยซู เสียงของพระองค์ดังขึ้นแล้ว พร้อมออกทัพประจันบาน เสียงของพระองค์เรียกชื่อให้เข้าประจำการ นี่เป็นเวลาที่เราจะลุกขึ้นยืนออกเดินตามบัญชาแม่ทัพของเรา พระเยซูทรงเป็นแม่ทัพผู้เกรียงไกร จะทรงนำเราไป เพราะนี่คือเวลาของพระอ เสียงของพระองค์ดังขึ้นแล้ว พร้อมออกทัพประจันบาน เสียงของพระองค์เรียกชื่อ ให้เข้าประจำการ นี่เป็นเวลาที่เราจะลุกขึ้นยืนออกเดินตามบัญชาแม่ทัพของเรา พระเยซูทรงเป็นแม่ทัพผู้เกรียงไกร จะทรงนำเราไป เพราะนี่คือเวลาของพระองค์ เพราะนี่คือเวลาของพระองค์ มองจงมองที่กว้างไกลออกไป สีทองของทุ่งนาสุขใส พร้อมแล้วเพื่อพวกเราทำการ